ได้ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ flagship store Polo Ralph Lauren นะครับ ที่ Central World ครับผมก็จริงๆ
อืม
คอลเลกชันนี้จะเป็นสีแนวแบบความประจนภัยก็มี earth tone นะครับ เราเดินทางไปที่ไหนมีสีของดินสีของ
เออ
พวกต้นไม้ธรรมชาตินะครับผม แล้วก็เขาจะมีสีพิเศษที่เรียกว่า English Green นะครับผมก็ลองมาดูกันได้ครับ
กรีน
เขาก็จะมีpattern ลายต่างๆ เป็นลายที่ออกไปทำกิจกรรม outdoor นะครับผมก็เมื่อกี้เข้าไปดูใน flagship store เรียบร้อยก็รู้สึกว่าเอ้ยมีความ mix and match ได้น่ารักมากเลยใส่ได้หลายสไตล์มากนะครับก็ฝากด้วยนะครับ
เออ
Polo Ralph Lauren ที่ Central World ครับผม
อย่างของนายเองก็คือเป็นแบบเป็นตัวคอลเลคชันใหม่ผสมกับความคลาสสิกของสีของเขาด้วยที่เป็นสีน้ำเงินใช่ไหม
ใช่ใช่ใส่แล้วแบบได้กลิ่นความเป็นอังกฤษเลย
อ่า
ใช่
กลิ่นชาตีขึ้นมาเลยเนาะ
นั่นแหละ กลิ่นชา
อังกฤษเหรอ
คิดไม่ทันเดี๋ยว
อย่างอื่นก็ได้เออ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ก็
อ่ะ
อ่ะเอาเลยค่ะ
คือแนวของเขาก็จะมีความแบบ British อยู่แล้วเนาะแล้วก็
เออ
ผมว่าน่าจะดีกับการใส่แบบเมืองนอกนะเพราะว่าคอลเลกชันนี้เขาทุกอย่างก็คือแบบพร้อมให้ทุกคนได้ออกไปเที่ยวประจนภัยกัน
เออ อ่าไปเมืองนอกไปกับใครเหรอคะ
ไปตอนนี้มีแต่ทำงานไปคนเดียว
โอ
ใช่แต่ที่ผ่าน้มาที่ไปสิงคโปร์นะไปทำกับเฟิร์นมา
อ่าไปอะไรไปทำอะไรไปทำงานอะไรไปทำงานอะไร
ไปทำงาน ไป
ถามไม่จบไง
<laughs> ไป เป็นงานชิ้นหนึงไม่รู้บอกได้หรือเปล่าเขายังไม่เปิดใช่แต่เดี๋ยวก็รอติดตามใน
เขายังไม่ให้เปิดใช่ไหม
Instagram ของพวกเราแล้วกัน
อ่า
อ๋อมีหน้าไม่ลงภาพงานลงแต่ภาพคู่
อะไรนะ
ไม่ลงภาพงานลงแต่ภาพคู่
เออ
ลงภาพงานก็นั่นแหละคือตอนทำงาน
อ๋
ใช่แล้วก็แอบ
อ๋อ
อ
snap snap ถ่าย
เอาอย่างนี้ก็เหมือนไม่ได้ไปทำงานสิก็เหมือนได้ไปเที่ยวกันใช่ไหม
มันก็คือไปทำงานแล้วก็มีได้เที่ยวแบบกินข้าวแค่นั้นแล้วก็ไปทำงานต่อแล้วก็บินกลับมาใช่
นิดหน่อย อ๋อ อ่
ผมชอบน้องนายมี
แค่นั้น
า
สติจังเลยอะ
เออเออ
โอ้เห็นแต่ละคนวันนี้นะ
ดูเหมือนเรียบเรียงมาแล้วว่า
ไปกี่วันไปกี่วันไปกี่วันสิงคโปร์พี่นาย
ไป3 วัน 2 คืน 3 วัน 2 คืนเองสั้นๆใช่ใช่ไปแป๊บเดียวครับแล้วก็ไปถ่ายงานภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอแล้วก็บินกลับมาถ่ายงานต่อทั้งคู่
อ๋อ
เป็นคอนเซ็ปต์คู่รักเหรอครับ
อะไรนะ
คอนเซ็ปต์คู่รักเหรอครับภาพที่ถ่ายงานออกมา
ยังไม่บอกอยากรู้ว่าอยากรู้ปะ
เออ
แต่เห็นมันหวานมากเลยภาพที่ลงกันแต่เออ
เออยังไง
หรอ ก็เซลฟี่ปกติอะก็เซลฟี่ปกตินั่นแหละก็เก็บไว้เป็น moment
เก็บไว้เป็น moment
เออ
ใช่
เออยังไงล่ะ
ใช่ ฮะ
จบแล้วคำถามเออ
จบแล้ว
อ่ะพี่นายแล้วอย่างนี้คือปกติมันเวลาต่างคนต่างยุ่งอยู่แล้วเวลารับงานคู่กันมันก็เลยถือโอกาสแบบไปได้เที่ยวนิดหน่อยมันโอเคไหมฮะ
<laughs> โอเคนะจริงๆชอบเหมือนเราได้ทำงานร่วมกันเนี่ยมันก็สนุกดีครับก็เหมือนได้ไปเที่ยวด้วยได้ทำงานด้วยก็ happy ดีครับผม
มีอ้อนมีชมมีใดๆ
เออ
ให้บอกเราดูงานเราดูงานเราดูงาน
เออ
แสดงว่างานต้องหวานกว่าที่เห็นแน่นอนใช่ไหมคะ
เดี๋ยวไม่หวานทำไง <laughs> ไม่ก็โอเคเรามันก็อยู่อยากพูดมากเลยแต่ว่าผมว่าน่าจะยังไม่ได้ก็เดี๋ยวรอดูใน
อ่ะ เออ
Instagram แล้วกัน
งั้นเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องน้องแปดน้องแปดที่งอนพี่ใบตอง
อ๋อ อ่า อืม
ยังไงคะงอนเพราะเขาไม่ค่อยมีเวลาให้
มันเป็นสคริปต์มันเป็นสคริปต์ในงานใช่ไอ้กินเดี๋ยวก่อนนะ
เอาเหรอ
<laughs> เดี๋ยวก่อน
ไม่แต่หลายคนเขาเข้าใจว่าแบบว่าพี่นายแบบงอนจริงแล้วใบเฟิร์น
ไม่ได้บอกเลยนะ
ไม่เพราะว่าเสียงใบเฟิร์นก็คือ
เขาแบบมาปรึกษา
ใช่เลยอ่ะ
มันเป็นสคริปต์มันเป็นสคริปต์ที่บิวกินเขาเหมือนเขียนเข้าเพลงแต่นี้กินคือไม่เคยไม่บอกอะไรผมเลยนะ
เออ เออ ไม่ปรึกษาด้วย
ไม่ทักไม่ปรึกษาเลย
อ่า
อ๋อ
ใช่
อะไรแล้วจริงเวลางอนกันเสียงเขาเป็นอย่างนั้นไหมอ่ะ น้ำเสียงเขาอะ
เสียงเขาก็น่ารักอ้อนๆน่ารักดีใช่
เขาเคยงอนไหมปกติแบบไม่ค่อยมีเวลา
ก็มีกันมาทุกมีหมดทุกคนแหละทุกคนทั้งผมทั้งเขาก็มีนิดๆหน่อยๆ
เออ มีเราใช้วิธียังไงคะอย่างเขาเนี้ยเขาโทรไปปรึกษาดีเจบิวกิ้นละอย่างพี่นายปกติเวลาง้อ น้องใบตองนี่ง้อยังไงคะพี่แปด
ของใบตองเหรอซื้อใบตองไปถวาย <laughs> ไม่ใช่ ก็เราก็คอยเหมือนซื้อขนมซื้ออะไรให้เขาอย่างเงี้ยชอบเห็นเขากิน
อ่า เน้นของหวานไปเลยเติมน้ำตาล
ไม่ทุกอย่างของข้าวของ diet เอาให้ทุกอย่างให้ครบห้าหมู่มีประโยชน์
เออ แคบหมู
ห้าหมู่มีประโยชน์
อ๋อห้าหมูโอเคห้าหมูห้าหมูโอเค
อะไรวะ
นึกว่าเออแค่ซื้อแคบหมูไปให้เอออันคือเป็นคอนเทนต์เนาะไม่ได้แบบว่ากอดงอนอะไรกันจริง
<laughs> นั่นแหละครับผม ใช่ไม่มันเป็นคอนเทนต์ของบิวกิ้นที่ส่งเข้าเพลงใช่เป็นสคริปต์ครับผม
แล้วอย่างนี้ต้อง
แล้วพอรู้อย่างนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างพอมันมีการเซอร์ไพรส์บนเวทีที่พูดอย่างนั้นเรา
ขำขำเพราะเหมือนเขาก็ผมรู้ว่าเขาไปทำงานไปอัดเสียงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่รู้ว่าแบบไป
เออ อ่า ไปโผล่ในคอนเสิร์ตนี้
หรือไม่รู้ว่าไปโผล่คอนเสิร์ตแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นในเนื้อหาอะไรอย่างเงี้ยก็พอไปฟังแล้วมีคนวันนั้นน่ะผมก็ได้ไปคอนเสิร์ตกินแป๊บเดียวแล้วก็ต้องออกมาถ่ายละครต่ออย่างเงี้ยครับก็เลยอดอยู่ช่วงนั้นแต่ว่ามีคนส่งมาให้ดูก็เอ้ยน่ารักตลกดี
อ่า เออ อ๋อ ก็แสดงว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
มียกหูหากินไหมคะ ด่าก่อนเลย
ยัง ช่วงนี้เขางานเยอะช่วงนี้งานเยอะใช่
อ่า รอว่างๆก่อนค่อยด่าทีเดียว
เดี๋ยวรอวันอาทิตย์ไปขับรถเล่นกัน <laughs> ไม่ด่าไม่ด่าน่ารักแล้วก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจกับกินด้วยคือ ผมก็แบบ เป็นเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนแบบคนที่เอ้ยเห็นน้องประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นครั้งแรกของเขาที่ได้เป็นคอนเสิร์ตใหญ่แล้วเห็นทุกคนรักไอ้กินทุกคนแบบโอ้ happy มากๆภูมิใจกับบิวกินมากๆแล้วก็เห็นมีพีพีไปด้วยเนาะน่ารักมาก
เออ เออ เออไม่เชียร์ให้ใบเขาไปโผล่แต่เขานึกว่าเออเห็นเสียงโผล่มาว่าใบจะขึ้นโผล่มาร้องเพลงครั้งแรกในชีวิตโชว์
ๆอ๋อเขาถ่ายทองประกายแสดอยู่ใช่ก็ไม่ได้ไป
อ๋อ เออ
นั่นแหละครับผม
อ่ะ